OPPO F21 Pro Series 5G ยืนยันเปิดตัว 12 เมษายนนี้ โชว์ดีไซน์ฝาหลังนะครับ แบบที่เรียกว่า Fiberglass รุ่นแรกของวงการเลยทีเดียว Samsung Galaxy M53 5G เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ความน่าสนใจนะครับ เขาจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซล และหน้าจอ Refresh Rate 120 Hz Super AMOLED และชิปเซ็ต Dimensity 900 5G สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับล่าสุดทาง Oppo ประเทศอินเดียนะครับประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ตระกูล F Series อย่าง OPPO F21 Pro Series 5G นะครับพร้อมกับปล่อยภาพโปรโมทออกมานะครับให้เราได้เห็นกันด้วย โดย OPPO F21 Pro Series 5G เนี่ยยืนยันจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 เมษายน พร้อมกับชูจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ หนังสังเคราะห์นะครับที่ว่า Fiberglass Leather นะครับเป็นรุ่นแรกในวงการที่มีความโดดเด่นดูสวยดูพรีเมียมไม่เหมือนใครด้วยเป็นแบบ two-tone นะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะลักษณะประมาณไหนเนาะในเบื้องต้นนะครับคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวอย่างน้อย 2 รุ่นก็คือ F21 Pro แล้วก็ F21 Pro 5G โดยอาจจะมีรุ่นที่ 3 ก็คือ Pro Plus 5G ด้วยนะครับซึ่งในรุ่นของ F21 Pro นั้นเนี่ยอาจจะมีการรีแบรนด์มาจาก Oppo Reno 7 4G ที่เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆ แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างเข้ามาบ้านเราหรือเปล่านะครับตอนนี้เปิดตัว 12 เมษายนเดี๋ยวไว้เปิดตัวแล้วมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับรุ่นนี้ มาต่อที่ข่าวหนึ่งนะครับหลังจากที่มีข่าวมาสักพักใหญ่แล้วแหละว่า Samsung M53 5G มือถือตระกูล M Series เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวนู่นนี่นั่นนะครับภาพก็ชัดเจนเหลือเกินตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ตัวเครื่องจะคล้ายๆกับ Galaxy M33 ที่มีการเปิดตัวในบ้านเราไปนะครับรวมถึงมีสีใหม่นะพรีเมียมมากขึ้นด้วยสำหรับ Galaxy M53 5G เนี่ยจะมีกล้อง 108 ล้านพิกเซลกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลหน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลเป็น Dimensity 900 5G จับคู่กับ RAM 6 GB แล้วก็ 5 GB นะครับก็คือเพิ่มเข้ามาได้แล้วก็จะมี ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับเบาะแสทั้งหมดที่ผ่านมาคาดการณ์ว่า Galaxy M53 5G น่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้โดยประเทศที่เปิดตัวที่แรกก็คืออินเดียซึ่งก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมและแน่นอนว่าที่มีการเปิดตัวจริงๆแล้วนู่นนี่นั่นนะครับก็คิดว่าคงจะเข้ามาในไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จบไปสำหรับข่าวสารที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นนะต่อไปไปรับชมสิ่งน่าสนใจกับร้านค้าของเราใน Shopee ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย